ต่อหน้ามึงเลยถือไว้ตลอดคุยกันไปเรื่อยๆเนี่ยถือไว้ก็ได้
คุยอะไร
สเลดไป ยิงกล้องนี้
ยังยังไม่เห็นอ่ะ
ให้คนคุยเก่ง
โอเคพร้อมนะ
พี่คุยคนเดียว
ก่อนห้าสี่สามสอง
พวกมึงทำงานกันยังไงเนี่ย ทำให้มันเหมือนน้ำมิตรดิ เขาทำพ็อปเนี่ยพร้อมตลอดเลยเมื่อก่อนเนี่ย รู้เรื่องไหม ของเตรียมมาก็ไม่เคยจะครบ มีอะไรไปถามน้ำมิตรเขาเคยทำอาร์ตมา เขาจะได้รู้
เกี่ยวกูดิเกี่ยวอะไรกู
รู้ไหม เออพวกมึงนี่ยังไงวะเนี่ย แล้วซีนต่อไปเขาถ่ายอะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ เจริญแล้วมึง มึงถามเขาสิผู้ช่วยก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ถาม ไปไหนมาเนี่ย แอบดูดม้าเปล่า
หลับครับ
หลับ เจริญอีกแล้วหลับ กูจ้างพวกมึงมาทำไมวะเนี่ย อย่างเงี้ยกูทำเองก็ได้กูไปจ้างไอ้มิตรดีกว่า ไอ้มิตรนี่พร้อมทุกอย่าง ดีไหม
ไม่ดีครับ
ไม่ดี ไม่ดีต้องพัฒนารู้ไหม
ครับ
ครับครับตลอดอ่ะ เคยหลวมมั้งบอกพวกมึงเนี่ย ไอ้ฮา ยังไง
พี่ครับกูไหว้อะไรอย่ายุ่งกับกูได้ไหม กูไหว้แล้วพี่